แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับวันนี้2 ทุ่มเหมือนเดิมนะฮะ พี่จอมน้าแมวครับไลฟ์ <laughs> แม่แมนยูชนะลิเวอร์พูลเกือบแพ้ซะด้วยพี่จอมนะเพิ่งจะหายไข้จาก ไข้หวัดใหญ่นะฮะก็ น่าที่จะอารมณ์ดีขึ้นเยอะนะฮะ เมื่อวานนี้บอลพลิกล็อกทั้งสองคู่นะฮะฟอเรสต์ชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ลูตันจะชนะลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับไปเจอตีเสมอ 1-1 คู่ฟอเรสต์กับวิลล่าเนี่ยฮะก็วิลล่าพลาดเองฮะโดนต้นครึ่งแรกแล้วก็ต้นครึ่งหลังฮะจากไออาน่าแล้วก็มองกาล่านะเป็นลูกยิงไกลแม่ ก็ เสียหายนะเสียฟอร์มนะฮะสำหรับมาร์ติเนสนะฮะโกแชมป์โลกอาร์เจนตินานี่เพิ่งไปรับรางวัลในรายการบัลลงดอร์มานะฮะไปรับรางวัลยาชินโทรฟี่ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งใน ปีนี้ฮะ โดนลูกยิงไกลทั้งสองลูกเลยฮะแม่ เสียหายนะวิลล่านี่มาดีๆเลยชนะ5เสมอ1ใน6เกมหลังก็ไม่เด็ดขาดเองนะโอ้ลีออนไบลี่แม่งสมควรเป็นตัวสำรองนะหลุดไปทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยฮะ ได้มาแทนซานิโอโลในครึ่งหลังก็ วัตกินก็หลุดฟอร์มเดียบี้ก็ต่ำมาตรฐานนะก็ต้องชมฟอเรสต์ด้วยฟอเรสต์นี่เวลาเล่นในบ้านนะฮะ ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับ5นัดเสมอ2ชนะ3สำหรับทีมที่จะหนีตกชั้นนะครับกุญแจสำคัญก็คือเกมในบ้านต้องดีเพราะฉะนั้นฟอเรสต์นี่โอ้โหตกชั้นยากนะฮะถ้าในบ้านยังไม่แพ้อย่างนี้นะ ขึ้นไปอันดับ12แล้วมี13คะแนนเหนือโซนตกชั้น7แต้มก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะตอนนี้เชฟยูเนี่ยฮะเต็ง1 7จ่าย1ลูตัน5จ่าย1เบอร์ลี่11จ่าย8 3น้องใหม่เป็น3ตัวเต็งที่จะตกชั้นบอร์นมัธนะฮะ8จ่าย13เอเวอร์ตัน1จ่าย4ฟูแล่ม1จ่าย6ครึ่งฟอเรสต์ไปที่1จ่าย7ครึ่งเลยฮะโอกาสอยู่รอดสูง นะส่วนลูตันเนี่ยเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 ฮะทาฮิชอง <laughs> อดีตผู้เล่นแมนยูโอ้โห แมนยูเกือบจะได้เฮ2เด้งแล้วฮะโอ้แล้วก็เหมือนเขียนบทไว้เลยครับเป็นหลุยส์ดีอาร์ส ที่ทำประตู ตีเสมอให้ลิเวอร์พูลได้นะฮะนาทีที่95ดีอาร์สนี่ พ่อโดนลักพาตัวก็เลยไม่ได้เล่นให้ลิเวอร์พูลเลยฮะแต่ว่าเขาขอลงสนามเองเกมนี้นะฮะซึ่งเจอร์เกนคล็อปให้สำรองแล้วก็พอยิงเชือกก็พอยิงประตูตีเสมอสำคัญได้นะฮะก็ถลกเสื้อขึ้นมา ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Freedom for Papa ก็ ขอร้องนะให้พวกลักพาตัวนี้ปล่อยพ่อของเขามานะเป็นลูกโหม่ง ในนาทีที่95ซึ่งฮาวิเอเลียตนั้นเปิดเข้าไปนะฮะ ลูตันก็ทำได้ดีนะปิดเกมรุกของลิเวอร์พูลได้ดีเลยฮะแล้วก็ counter attack จนได้ประตูนะ อย่างไรก็ตามนูนเยสฮะได้รับความชมเยอะแยะเลยฮะเมื่อวานนี้กลับเหมือนเดิมอีกแล้วใช้โอกาสเปลืองมากนะโอกาสเน่งๆก็ทำไม่ได้นะฮะก็เป็น เสมอนี่เหมือนแพ้เลยนะลิเวอร์พูลนะฮะก็เป็นข่าวดีของสเปอร์นะฮะลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลนี่แพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ ตอนแรกน้าแมวนึกว่าสเปอร์จะหลุดไปที่4ก็เป็นแค่ที่2วันนี้ชนะเชลซีก็ จะกลับไปเป็นจ่าฝูงต้องชนะเท่านั้นนะฮะเสมอไม่พอนะสเปอร์เป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครนะครับเจอเชลซีวันนี้ ตี 3นะ ก็ต้องระวังนะเพราะว่าสเปอร์เป็นทีมที่แพ้ทางเชลซีโอเคเมื่อกุมภาเนี่ยชนะไป 2-0 แต่ก่อนหน้านั้น8นัดไม่ชนะเลย แล้วเชลซีเป็นทีมที่มักจะทำแสบกับสเปอร์ด้วยถ้าสเปอร์จะแพ้เชลซีภายใต้น้ำมือของโปเชติโน่กุนซือเก่านี่น่าจะเป็นอะไรที่คลาสสิก <laughs> และสังเกตไหมเชลซีปีนี้เล่นกับทีมใหญ่เล่นดีพวกเขาเกือบชนะลิเวอร์พูลเกือบชนะอาร์เซนอลเห็นไหมฮะฉะนั้นสเปอร์ต้องระวังแบ็กซ้ายวันนี้มีปัญหานะอูโรกีเล่นไม่ได้นะเบนเดวิส ซัสซิยงเปริสิตพวกนี้เจ็บหมดเลยนะฮะ ก็ใช้ไอมาซันโรยอลไปแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหนึ่งก็คือ ริชาร์ลิซอนน่าจะหลุดนะฮะนั่นหมายว่าอาจจะเป็นแบนเนียนจอห์นสันที่ได้เป็นตัวจริงนะก็มีโซนฮึงมินแมดดิสันคูลูเซฟสกี้ลงสนาม ส่วนเชลซีฮะ สี่ตัวบนก็น่ากลัวนะโคพาเมอร์คอนอร์กาลาเกอร์ลาฮิมสเตอร์ลิงนิโคลัสแจ็กสันน่าจะสู้กันสนุกนั่นหมายว่า ออกได้ทุกหน้านะฮะแต่ว่าถ้าเล่นตามมาตรฐาน10นัดที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยสเปอร์ดีกว่าแน่ถ้าเล่นเหมือนเดิมนะฮะและเชลซีก็เล่นได้เท่าเดิม ล่าสุดนี้ก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านเลยนั่นหมายว่าสเปอร์ดีพอที่จะชนะนะสกอร์ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ2-1นะครับ ให้สเปอร์ชนะนะ ส่วนบอลลีกอื่นๆเนี่ยนั่นหมายว่าโตริโนจะชนะซาซูโอโลนะฮะนอร์โคปิ้งจะยิงวาเบิร์กทะลุแล้วก็ AIK โซน่าไปเยือนฮะจะไม่แพ้โกเตบอกในบอลสวีเดนครับ